สถานที่โบราณต่างๆ ซึ่งสร้างมาเป็นเวลานานหลายร้อยปี มักจะมีเหตุการณ์แปลกๆ หรือมีสิ่งลี้ลับให้พบเห็น และเล่าสืบต่อกันมาเป็นตำนานต่างๆมากมาย และหนึ่งในสถานที่ที่กระผมจะเล่าต่อไปนี้ เป็นสถานที่ที่เคยเป็นข่าวทั้งหน้าหนังสือพิมพ์และสื่อโทรทัศน์ ได้ออกข่าวเผยแพร่เรื่องราวนี้ให้ทราบกันทั่วประเทศมาแล้ว กระผมยังคงจดจำเหตุการณ์วันนั้นได้ดีไม่เคยลืม เวลาประมาณบ่ายโมงเศษๆรถตู้โดยสารจำนวน2 คัน แล่นเข้ามาจอดที่บริเวณลานกว้างภายในบริเวณวัดหนองเต่า ตั้งอยู่ที่หมู่ 5 ตำบลบางพลับ อำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทอง กระผมก็เป็นหนึ่งในกลุ่มญาติธรรมจำนวน 14 คน และพระอาจารย์อีก2 รูป ซึ่งเดินทางมาจากจังหวัดบุรีรัมย์ เพื่อมาเจริญธรรม ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานที่วัดหนองเต่า จังหวัดอ่างทองแห่งนี้ อ้าว ญาติโยมทั้งหลาย ทยอยลงมาจากรถกันแล้ว อาตมาจะพาไปพบเจ้าของที่ดิน โยมเขาเป็นผู้ดูแลบริเวณพื้นที่ทั้งหมด และจะคอยอำนวยความสะดวกต่างๆให้กับหมู่คณะเรา เสียงของพระอาจารย์ซึ่งเป็นหัวหน้าคณะปฏิบัติธรรมครั้งนี้ คอยสั่งการญาติธรรมทั้งหลายให้พวกเราปฏิบัติตามกันอย่างพร้อมเพรียง เดิมทีพื้นดินแห่งนี้ได้ถูกสร้างเป็นวัดตั้งแต่สมัยโบราณมาแล้ว แต่ถูกปล่อยให้ทิ้งร้างไป ไม่มีพระมาบูรณะปฏิสังขรณ์กัน จึงปล่อยให้มีวัชพืชและต้นไม้ต่างๆขึ้นปกคลุมพื้นที่เต็มไปหมด จนในภายหลังได้มีชาวบ้านในพื้นที่ได้ขออนุญาตจากผู้นำหมู่บ้านมาขอเช่าพื้นที่ เพื่อทำการเกษตรกันในปัจจุบัน เป็นมรดกตกทอดมาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่าตายายกันเลยทีเดียว หลังจากที่หมู่คณะเราได้ไปพบผู้เป็นเจ้าของที่ดินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่างคนก็ทยอยเตรียมตัวจัดแจงสัมภาระต่างๆที่เตรียมมา เช่นการปักกลดธุดงค์ เพื่อการนั่งวิปัสสนากรรมฐานในที่พักของตัวเอง โดยแยกกันเป็นสัดเป็นส่วนระหว่างอุบาสกและอุบาสิกาพร้อมทั้งพระอาจารย์ สถานที่หมู่คณะของเราที่จะนั่งวิปัสสนากรรมฐานในคืนนี้ พระอาจารย์ให้ทุกคนเลือกสถานที่ปักกลดได้ตามใจชอบ แต่ขอให้อยู่ภายในบริเวณของวัดหนองเต่าเท่านั้น เพื่อปลีกวิเวกสร้างความสงบให้กับตัวเอง เว้นระยะห่างกันพอสมควร ไม่ให้รบกวนกันในระหว่างที่วิปัสสนากรรมฐาน ส่วนตัวของกระผมเอง เลือกสถานที่ปักกลด ใกล้ๆกับวิหารแกรบ ซึ่งเป็นวิหารร้าง อายุประมาณน่าจะ100 ปีขึ้นไป กระผมคิดว่านั่งปฏิบัติธรรมตรงนี้จะดูห่างไกลจากคนอื่นๆ จะได้ปฏิบัติธรรมได้สงบเงียบ กว่านั่งที่ตรงอื่นแน่นอน ในใจกระผมคิดอย่างนั้น กระผมเลือกที่จะปักกลดให้ห่างจากตัววิหารแกรบพอประมาณ ระยะห่างน่าจะประมาณ 5-6 เมตร เพื่อที่จะมองเห็นตัววิหารร้างได้อย่างไม่ใกล้และไม่ไกลจนเกินไป จะได้มองดูตัววิหารนี้มาเป็นนิมิตเพื่อให้ใจสงบเข้าถึงธรรมะภายในได้อย่างรวดเร็ว กระผมยังนึกถึงเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมา พระอาจารย์ได้เล่าถึงประวัติวิหารร้างแห่งนี้ไว้ว่า ได้ถูกสร้างไว้ตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนปลาย น่าจะอยู่ในสมัยหลังของสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง และสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ดังนั้นอายุของวิหารร้างหลังนี้ก็น่าจะมากกว่า100 ปีขึ้นไป หลังจากที่กระผม ได้ทำการปักกลดของตัวเองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เลยถือโอกาสเดินสำรวจบริเวณโดยรอบของวิหารร้างแห่งนี้ ลักษณะภายนอกของตัวอาคาร ได้ทรุดโทรมตามกาลเวลา ตัววิหารสร้างด้วยการก่ออิฐและฉาบด้วยปูนแบบโบราณ แต่ในสภาพปัจจุบัน ตัวปูนได้กระเทาะออกไปเป็นจำนวนมาก ฐานของวิหารสร้างแบบบัวคว่ำและบัวหงาย ตามยุคสถาปัตยกรรมสมัยอยุธยาตอนปลาย ส่วนหัวเสาของตัววิหารเป็นแบบกลีบเรียวสูง ซึ่งพอให้เห็นเป็นบางส่วน เนื่องจากผนังกำแพงของวิหารบางจุดได้พังทลายลงไปแล้วเป็นจำนวนมาก ขนาดของวิหารกว้างประมาณ 6 เมตร ยาวประมาณ 12 เมตร ซึ่งพื้นที่บริเวณโดยรอบมีต้นไม้และวัชพืชนานาชนิด กระผมได้เดินขึ้นไปสำรวจบริเวณภายในตัววิหาร สังเกตเห็นหลังคาของวิหารมุงด้วยกระเบื้องดินเผาแบบโบราณ คงหลงเหลืออยู่บางส่วน เพราะถูกปกคลุมด้วยต้นโพและต้นไทรที่ขึ้นมาแผ่กิ่งก้านสาขาเต็มไปหมด ต้นโพที่สูงใหญ่ได้แผ่ขยายเป็นหลังคาของวิหารไปโดยปริยาย พร้อมทั้งมีลำต้นน้อยใหญ่โผล่ขึ้นมาจากพื้นกระเบื้องของตัววิหาร เป็นเหมือนมือและแขนคอยโอบอุ้มพยุงตัววิหารหลังนี้ไว้ เพื่อไม่ให้พังทลายลงมาเมื่อเจอลมพายุพัดกระหน่ำเมื่อถึงฤดูฝนของทุกปี กระผม เมื่อสำรวจด้านในของตัววิหารเสร็จแล้ว ก็เดินลงบันไดมายังด้านล่าง ก็พบกับรูปปูนปั้นเต่าขนาดใหญ่ พร้อมทั้งมีพระพุทธรูปปูนปั้นขนาดใหญ่ตั้งเด่นเป็นสง่าอยู่ด้านหน้าของวิหารแกลบ เท่าที่ดูด้วยตา น่าจะเป็นการสร้างขึ้นมาใหม่ ไม่ได้สร้างพร้อมกับวิหารแกลบ อาจเป็นชาวบ้านในยุคก่อนเมื่อหลายสิบปีที่ผ่านมา ร่วมใจกันสร้างขึ้นมาด้วยความศรัทธาในพระพุทธศาสนา ส่วนรูปเต่ายักษ์ น่าจะสร้างเพื่อให้ตรงกับชื่อวัดหนองเต่าก็คงจะเป็นไปได้ กระผม ได้ถือโอกาสนั่งคุกเข่าแบบเบญจางคประดิษฐ์ พร้อมทั้งกราบ3 ครั้ง และอธิษฐานจิต ขอให้องค์พระประธานหน้าวิหารร้างแห่งนี้จงปกปักรักษาคุ้มครองให้กระผมและหมู่คณะได้ปฏิบัติธรรมได้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีเทอญ ในคืนแรกที่ปฏิบัติธรรมนี้ กระผมรู้สึกเหน็ดเหนื่อยจากการเดินทาง จึงพักผ่อนหลับนอนเร็วกว่าปกติ เพื่อเก็บเรี่ยวแรงไว้ในวันพรุ่งนี้ซึ่งมีกิจกรรมมากมายรออยู่ การปฏิบัติธรรมของหมู่คณะเราผ่านพ้นไปครบ3 วัน พระอาจารย์หัวหน้าคณะที่มาธุดงค์กันในครั้งนี้ จึงเทศนาธรรมใช้เวลานานเป็นพิเศษ ในช่วงท้าย พระอาจารย์ย้ำว่า คืนนี้เป็นคืนสุดท้ายของการปฏิบัติธรรมของพวกเรา พรุ่งนี้เช้าเราก็จะเดินทางกลับกันแล้ว ดังนั้น อาตมาต้องการให้ญาติโยมทั้งหลายตั้งใจเป็นพิเศษเลยนะคืนนี้ ใจที่หยุดใจที่นิ่งจะส่งผลบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่เจ้าที่เจ้าทางเทวดาที่ท่านปกปักรักษาพื้นที่แห่งนี้ รวมทั้งสรรพสัตว์ทั้งหลายเขาก็จะได้บุญได้กุศลกับพวกเราไปด้วย หลังจากในช่วงเย็นวันนี้ ได้สวดมนต์ทำวัดเย็นกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทุกคนก็ได้แยกย้ายไปปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานที่กรดของตัวเองเช่นทุกคืนที่ผ่านมา คืนนี้ บรรยากาศโดยรอบ รู้สึกอากาศค่อนข้างเย็นเป็นพิเศษ มีเสียงลมพัดกระทบกับใบไม้อยู่เป็นระยะระยะ มีเสียงของฟ้าร้องดังอยู่ไกลๆ ดูเหมือนว่าจะมีฝนตกอยู่อีกฟากของตำบลที่เราพักอยู่ ในคืนนี้ มีเสียงกบเสียงเขียดร้องกันเสียงดังระงมเต็มไปหมดเพราะเป็นทุ่งนาอยู่รายรอบที่ปฏิบัติธรรมของพวกเรา กระผมพยายามหลับตา ทำใจให้หยุดให้นิ่ง ไม่ให้สนใจสิ่งต่างๆรอบตัวแต่ก็ยังรู้สึกว่าลมพัดแรงขึ้นเป็นระยะระยะ เกรงว่าจะเกิดฝนตกขึ้นมาหรือเปล่า เพราะพวกเราปักกลดกันอยู่กลางแจ้ง จะหลบกันทันหรือเปล่า หากฝนตกลงมาจริงๆความมืดยังคงปกคลุมพื้นที่ทั้งหมดอยู่ เสียงนกต่างๆพากันร้องเซ็งแซ่เนื่องจากเจอลมพายุพัดต้นไม้ที่เหล่านกนั้นหลบพักอยู่ ต้นไม้ต่างพากันเอนไปตามแรงลมที่พัดเข้ามาเป็นระยะระยะ ขณะที่กระผมกำลังทำสมาธิวิปัสสนากรรมฐานอยู่นั้น เหมือนกับหูของกระผมทั้งสองข้าง ได้ยินเหมือนเสียงพระสวดมนต์ดังแว่วๆมาแต่ไกล พร้อมกับได้ยินเสียงตีระฆังแว่วตามมาด้วย เสียงดังเป็นระยะระยะ แต่กระผมก็ยังคงข่มตาให้หลับต่อไป อาจจะเป็นเสียงแว่วที่คิดไปเองก็ได้ ไม่ต้องไปสนใจ ในใจกระผมคิดอย่างนั้น สักพักก็ต้องสะดุ้งสุดตัวพร้อมกับลืมตามองไปยังนอกกลดที่พัก มองตามเสียงเห่าหอนกันระงมของสุนัขภายในวัดหนองเต่าแห่งนี้ ต่อมา หูของกระผมก็ได้ยินเสียงเหมือนเครื่องดนตรีไทย บรรเลงแว่วๆดังมาแต่ไกลๆค่อยๆดังขึ้นมาทีละนิดละนิด ด้วยความสงสัย กระผมจึงเพ่งมองออกไปนอกกลดที่พัก คืนนี้ มีแสงจันทร์ส่องให้เห็น บริเวณพื้นที่รอบๆข้างได้พอประมาณ คุณพระช่วย ตาทั้งสองข้างของกระผม มองเห็นเหล่านางรำจำนวน5 คน ค่อยๆเดินเรียงแถวตอนเรียงหนึ่ง เดินลงมาจากบริเวณด้านบนของวิหารแกลบลักษณะนางรำหน้าตาละไม้คล้ายกันความสูงของตัวนางรำแต่ละคน ส่วนสูงใกล้เคียงกัน นางรำบางคนนุ่งห่มผ้าสบายสีเขียว นางรำบางคนนุ่งห่มผ้าสบายสีแดง ทั้งหมดนุ่งผ้าถุงแบบจงกระเบน ผ้าสีน้ำตาลออกเข้มๆจากการมองด้วยสายตาในยามค่ำคืนซึ่งมีแสงสว่างอยู่เพียงเล็กน้อยจากแสงจันทร์ที่สาดส่องลงมากระทบกับเหล่านางรำทั้งหลาย เสียงของหัวใจกระผมเต้นไม่เป็นจังหวะ รู้สึกตื่นเต้น อัศจรรย์ใจที่ได้พบเห็นเหล่านางรำในครั้งนี้ แต่บางคราวก็อดนึกหวาดกลัวไม่ได้ ขนที่แขนต่างพากันลุกสู้ ตาทั้งสองข้างก็ยังเพ่งไปข้างหน้าต่อไปยังไม่ลดละจากสายตา นางรำที่อยู่แถวหน้าสุด ได้เดินนำพาไปยังองค์พระประธานที่ประดิษฐานตั้งอยู่ด้านหน้าวิหารแกรบ ต่างพากันนั่งพับเพียบ ก้มกราบพระประธาน3 ครั้ง ก่อนที่จะพากันลุกขึ้น เดินไปยังลานกว้างหน้าวิหารแกรบ และกระผมได้ยินเสียงเครื่องดนตรีไทยดังขึ้นมาอีกครั้ง และเหล่านางรำทั้งหมดได้ทำการร่ายรำอย่างอ่อนช้อยและงดงาม ตามจังหวะเสียงของดนตรีไทยที่บรรเลงประกอบ เวลาผ่านไปสักครู่ กระผมคิดว่าน่าจะไม่ถึง5 นาที กระผมมองเห็นเหล่านางรำทั้ง5 คน ได้ทยอยเดินขึ้นไปบนวิหารแกรบที่อยู่ด้านหน้าของกระผม เสียงดนตรีไทยค่อยๆเบาลงเบาลง จนเลือนหายไป แทนที่ด้วยเสียงกบและเสียงเขียดร้องระงมตามทุ่งนาเช่นเดิม เมื่อเหตุการณ์ที่อยู่ข้างหน้าของกระผม เมื่อสักครู่ได้ผ่านพ้นไปแล้ว กระผมได้หลับตานั่งวิปัสสนากรรมฐานด้วยจิตใจที่สงบนิ่ง พร้อมทั้งขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลทั้งหลายให้กับเหล่านางรำที่ปรากฏกายให้เห็นในครั้งนี้ อาจเป็นเพราะบุญกุศลที่เหล่านางรำได้ทำไว้ในพระพุทธศาสนา โดยเฉพาะกับวิหารแกรบแห่งนี้เมื่อในอดีตกาลที่นานมาแล้วก็เป็นได้ด้วยดวงจิตที่ผูกพัน หรืออาจจะมีสัญญาที่ยังไม่สามารถยุติได้ จึงพากันเฝ้ารออะไรสักอย่างที่กระผมก็ไม่สามารถจะคาดเดาได้ จึงทำให้เหล่านางรำได้มาปรากฏกายให้เห็นในบางเวลาที่เหมาะสม ตามแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคลที่จะได้พบเห็นเป็นบุญตา รุ่งเช้าของวันใหม่ เหล่าคณะผู้ที่มาปฏิบัติธรรม ได้เก็บสัมภาระต่างๆ เพื่อเตรียมตัวเดินทางกลับจังหวัดบุรีรัมย์ตามเวลาที่นัดหมายกันไว้ กระผมได้เข้ามานั่งภายในรถแล้ว สักครู่รถตู้ค่อยๆเคลื่อนตัวออกจากบริเวณวัดหนองเต่าอย่างช้าๆ กระผมยังคงเพ่งมองออกไปยังวิหารแกรบจนลับสายตา ยังคงนึกถึงเหตุการณ์เมื่อยามค่ำคืนที่ผ่านมา ในใจของกระผม ก็จะระลึกนึกถึงเหล่านางรำที่สิงสถิตอยู่ณวิหารแกรบแห่งนี้ กระผมขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลที่ได้มาจากการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานในครั้งนี้ สาธุ ขอให้ได้บุญเช่นนี้เช่นกันนะครับ หากในโอกาสหน้าถ้ามีจังหวะและเวลาที่เหมาะสม กระผมก็จะขอกลับมาปฏิบัติธรรมณสถานที่แห่งนี้อีกครั้งแน่นอนครับ